ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินค่ะวันนี้สาวบ้านป่าพามากินแกงขี้เหล็กครับพี่น้องขา แกงขี้เหล็ก ใส่ปลาทูนะเนี่ย พี่น้องนี่แกงขี้เหล็กค่ะ แล้วก็มีไก่หมุนนิดนึงน้ำจิ้มมีผักนะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องขา แกงขี้เหล็กแซ่บๆนะ ส่วนญาติชอบแบบแกงขี้เหล็กแบบขมๆนะ ถ้าไม่ไม่ใช่แกงขี้เหล็กมันไม่ขมก็ไม่อร่อยเนาะ นี่ค่ะมาเด้อพี่น้องค่ะ อืม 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 มาเด้อจ้ะ ใส่พริกป่นไป อืม แกงขี้เหล็กใส่กะทิ ผักบุ้งนาเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่หมดครับพี่น้อง อืม อืม มาจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆ แกงขี้เหล็ก ขี้เหล็กบ้านเราเยอะ ไม่มีอะไรหนังวัวเนาะไม่มีพี่น้อง หายาก ไม่ใช่หายากหรอกเพราะว่า ต้องไปตลาด อืม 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 มาจ้ะ อืม น้องค่ะ เหมือนลาบเทาเลยเนาะ เขียวๆ ต้มนานไป อืม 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 เนื้อปลาทูเละหมดแล้ว อืม ใส่ชะอมต้องใส่ชะอม อืม ไม่อยากเท่าไหร่ไก่นะ ใจจริงอยากกินแกงขี้เหล็ก อืม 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 เหล็กเยอะ เพราะช่วงนี้มัน ดกขึ้นเต็มเลยขี้เหล็ก ลงฝนตกไงช่วงฝนตกดก ขึ้นเต็มเลยยอดมันอะ แต่ฉันสัญญากิน ชอบกินดอกมันอะ ดอกตูม แกงเนาะ แกงเออ ใส่ปลาเค็มอะ ปลาปลาเค็มอะปลาแห้งอะ ภาคใต้เขาแกงโห จะจะพูดเลยอะ อร่อย อืม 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 โอ้ ว่ะ อืม มาเด้อค่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็ก อืม ต้มนานเกินไงพี่น้องต้มนานเกิน เละ ธรรมดาไม่ต้องไม่ต้องตำเลยเนาะ นี่ตำ อืม อืม อร่อย อืม อร่อยสำหรับซอนย่านะ แต่ว่า บางคนเขากินรสอีกรสหนึ่ง อร่อยสำหรับซอนย่านะคะพี่น้อง กินรสตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ปรุงรสด้วยพริกป่นอะไรอย่างเงี้ยพริกป่น ขี้เหล็กต้มไม่ต้องต้มต้มนานบ้านนอกเราชอบต้มแบบว่าสองน้ำอะไรอย่างเงี้ย ต้มน้ำเดียวพอแล้ว แกงขี้เหล็กอ่ะ มันจะได้ขมๆอร่อยนัวๆขมๆ ไก่ไม่อยากไก่เลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สัญญาไปละคลิปยาวไป <laughs> เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเหลือแค่นี้เองค่ะ โอเคครับพี่น้อง อืมแซ่บบ๊ายบายสวัสดีค่ะช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ซอนย่าด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าสวัสดีทุกคนนะคะ